กลับมาอยู่กันต่อนะครับในช่วง IT Today ในรายการบ้านพระรามสี่สดๆกับคุณนะครับที่นี่ช่อง
ค่ะ
สาม เอส ดี เจอกันได้ตั้งแต่ แปดโมงเช้าอยู่กันยาวๆนะครับ
ถึง สิบโมงเลยเนาะอ่าช่วงนี้มาอัปเดตเรื่องของเทคโนโลยีไอทีกันบ้างดีกว่าแม้ว่าพี่ซีไม่อยู่แต่ว่ามีเนื้อหาอัดแน่นมาฝากแน่นอนเริ่มกันที่เรื่องของสาวกซัมซุงกันบ้างดีกว่า
ครับผม ครับ อ่า ครับ
ส่วนใหญ่หลายคนอาจจะเป็นสาวก
อืม
Apple ใช่ไหมแต่ว่าซัมซุงล่าสุดก็มีอัปเดตแล้วเหมือนกัน
อ่ะ ซัมซุงเนี่ยไม่ควรมองข้ามนะครับเขาทำตลาดแล้วก็กลายเป็นผู้นำนะฮะ
อ่า ค่ะ
ยอดขายเนี่ยมากกว่า Apple หลายเท่าตัวนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ล่าสุดข่าวดีนะคะ เขาบอกว่าเตรียมที่จะอัปเดตเปิดตัว Samsung ในตระกูล Galaxy S ตัวใหม่แล้วค่ะซึ่งมีข่าวว่า
ครับ
Galaxy เอส หก ที่จะออกมานี้นะคะพี่อาร์มจะมีการเปลี่ยนแปลง
อืม
เปลี่ยนการออกแบบใหม่หมดเลยค่ะใช้ชื่อเล่นของโครงการนี้นะคะว่า
โอ้โห อ้าวจริงหรือเปล่า
Project Zero โดยทุกๆปีนะคะจะต้องมี Samsung Galaxy S ออกสู่ตลาด
ใช
ซึ่งตอน่นี้ก็เขาบอกว่าเหลือเวลาอีกไม่เกิน หก เดือนจะครบกำหนด
ครับ
จึงเริ่มมีคนสังเกตแล้วนะคะว่า
อืม
Galaxy S รุ่นต่อไปจะออกมาเป็นอย่างไรค่ะ
ครับ
โดยข่าวลือที่ว่านี้ก็ภายใต้ชื่อโครงการว่า Project Zero นะคะบ่งบอกว่าเป็นโครงการที่สำคัญอย่างมาก เพราะว่าถ้าพูดถึง Samsung เนี่ยปกติก็จะใช้ชื่อเรียกเล่นเป็นอักษรธรรมดานะคะ อย่างเช่น
อ่า
Project K ก็คือ
อ้าว
Galaxy เอส ห้าหรือว่า
ครับ
Project T ก็คือ Galaxy Note สี่แต่ว่ามีคนสังเกตนะคะว่าครั้งนี้อาจจะมีการผสมโลหะหรือว่าอลูมิเนียมมากขึ้นค่ะเพราะว่าคู่แข่งอย่าง
ครับ อ๋อ ครับ
Apple นั้นประสบความสำเร็จในการนำเสนอสเปคสมาร์ทโฟนที่มีส่วนประกอบแบบนี้ คือเห็นว่า Apple ทำแล้วไง
ที่สำคัญคือ Apple เนี่ยเขาทำแบบพรีเมียม
อืม
คือดูลุกแล้วเนี่ยมันโอ้โหของจริงเลยนะฮะ
ดูหรูหรานิดนึง
อย่างโน้ตเองเนี่ยเขาก็จะมีฝาหลัง
อ่า
ที่เสมือนกับเป็นหนังนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นพลาสติก
ใช่ ฮะ
นะครับขณะเดียวกันคือตัว เอส ห้า ที่ออกมาเนี่ยมันก็ไม่ฮือฮาสักเท่าไหร่ไม่เหมือนตอน
ค่ะ อื
เอสสี่
ม
นะ
ใช่ใช่
เอส ห้าเนี่ยเป็นในเรื่องของการกันน้ำก็เลยต่อมาว่าเอ๊ะ
ค่ะ
เอส หก เนี่ยมันไม่ธรรมดาแล้วจะกลายเป็นโปรเจกต์
อ่า
Samsung Galaxy S Zero นะฮะหรือว่า
อ่า
Project Zero ซึ่งก็น่าสนใจเหมือนกันว่าจะออกมาเป็นอย่างไร
ใช่ น่าจะมีการคือมองว่าน่าจะหรูหราขึ้นแหละเพราะว่าใช้ผสมผสานแบบโลหะเข้ามาอย่างไงคะขนาดว่าไงคะ
แต่ขนาดเนี่ย อืม ขนาดไม่น่าจะใหญ่ขึ้นนะเพราะถ้าใหญ่ก็เป็นโน้ตไปแล้วนะฮะ
เหรอคะ เออ
ส่วนถ้าใหญ่กว่าโน้ตก็จะเป็นพวกแท็บไปแล้ว
ค่ะ ใช
นะฮะอ่ะน่าสนใจครับ
่ อ่ะเดี๋ยวต้องรอดูกันนะ
ครับผมติดตามให้ดี
เตรียมควักกระเป๋ากันอีกแล้วบอกไม่เกินหกเดือนนะ น่าจะได้เห็นหน้าตอน
แต่ตัวพวก S ทั้งหลายเนี่ยราคามันก็ไม่โดดมากเพราะว่าเขาจะใช้แบบเสียบไมโครซิมได้ไง
อืม ค่ะ
external เข้ามาเสียบได้แต่ถ้าเป็นของพวก iPhone เนี่ยเขาบังคับแล้ว
ใช่
ว่าจะซื้อ iPhone หก plus เนี่ยจะเป็น
อ่ะกิ๊กกิ๊ก
สิบหกนะฮะ
อ่า
ห กสิบสี่ นะครับแล้วข้ามไปเลย
ค่ะ
หนึ่งร้อยยี่สิบแปด
อืม
นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
อ่ะมาต่อกันที่ทางด้านค่าย Apple กันบ้างดีกว่าครับ Samsung ก็จะมีโปรเจกต์ใหม่แต่ Apple อาจจะมีการยุติอุปกรณ์บางอย่าง
อะไรเอ่ย
เลิกขายเอ้า
ทำไมอ่ะ
iPad mini
อ้าวจริงเหรอก็เห็นเขาใช้กันเยอะอยู่นะคะ
อ้าวมาดูกันดีกว่า
ไม่ดีตรงไหนเนี่ย
ครับผมข่าวนี้ครับทำให้หลาย ๆ คนที่ชื่นชอบความเล็กกระทัดรัดของเจ้า iPad mini นะครับถึงขั้นที่ว่าซื้อรุ่นใหม่ ๆ อย่างเช่น Retina
อ่าใช่
Apple บอกว่ามีโอกาสครับในการที่จะคือมีคนปล่อยข่าวมานะครับว่าอาจจะมีโอกาสในการหยุดผลิต
ค่ะ
iPad mini หน้าจอ เจ็ดจุดเก้า นิ้วในปีหน้า ซึ่งอาจจะทำให้ iPad mini สาม ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อเดือนที่แล้วนี่เองนะฮะ
ค่ะ
อาจจะกลายเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับของ iPad mini นะฮะเพราะตอนนี้กำลังซุ่มทำจอรุ่น สิบสอง นิ้วอยู่
อืม
เหตุผลหลักๆก็คือ Apple เนี่ยออก iPhone หก Plus ที่มีหน้าจอ
อ่า
ห้าจุดห้า นิ้วออกมา
อ๋อจริงด้วยค่ะ
ส่วน เจ็ดจุดเก้า มันก็ใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยนึง
อืม มันต่างกันนิดเดียวนะ
มันคล้ายๆมันใกล้กัน แต่ผมว่าจริงๆเราไม่ใกล้นะ
ค่ะ เหรอคะ
เออ นะครับ ส่วน iPad Air สอง นี่ก็ถือได้ว่าเปิดตัวมันน่าสนใจนะครับ เมื่อเดือนก่อนเนี่ยนะครับ อย่างเช่นตัวชิปก็เป็น
ค่ะ
เอ แปด เอ็กซ์ นะฮะหรือว่าจะมี
อือฮึ
Touch ไอ ดี เหมือนกับตัว iPhone ห้า เอสหรือ
ค่ะ
iPhone หก ด้วยนะครับ ประสิทธิภาพของกล้องมันก็พัฒนาขึ้นนะ
อืม
สีมันก็คมชัดมากขึ้น แต่เขาบอกกันว่า iPad Air เนี่ยมันทำตลาดดีกว่า
อ๋ อ
iPad mini เนี่ยมันก็เลยเหมือนกับมาฆ่ากันเองฮะ
ใช่
นะถ้าเรา
คือมาฆ่ากันเองอะเนาะ
อ่าใช่ เพราะถ้าเราแบบ อุ๊ย งั้นเอา iPad mini ละกันนะฮะ iPad Air ก็จะขายไม่ได้
อืม ใช่
ทั้งที่ Air มันสูงกว่าราคาดีกว่า
อ่า
อืม
ก็จริงนะคะ
ครับผม
อ่ะก็จะต้องดูต่อไปว่ายังไง เพราะนี่เป็นแค่ข่าวถูกไหมคะพี่อาร์มคือยังไม่ได้ฟันธงออกมาว่า
ใช่ใช่ครับ
เอ๊ะ จะเลิกหรือเปล่า
ครับ
อืม
เหมือนกับ iPod Touch นะ มันก็ยังมีนะ
ใช่ นั่นน่ะสิคะ
แล้วบางคนก็ซื้อมาเพื่อดูหนังฟังเพลงไม่ได้กะเอาไว้
โทรศัพท์อะไรอย่างนี้
อืม ทำให้มันไม่รวนนะ
อืม จริงค่ะเพราะว่าน้องๆบางคนเห็นบางคนเขาก็ใช้กันอยู่นะ
<laughs> บางทีมันรวน อ่าใช่ใช่
อ่ะส่วนเรื่องของแท็บเล็ตค่ะล่าสุดมีข่าวดี
ครับ
เพราะว่าอาจจะมีแท็บเล็ต คือแท็บเล็ตก็เล็กอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่มันยังเล็กไม่พอไงล่าสุดเขามีการพัฒนาว่าแท็บเล็ตอาจจะพับได้ให้เล็กเท่ากับโทรศัพท์มือถือ
อืม อ่ะ คือที่เดิมมันพับไม่ได้เนี่ยเพราะว่าหน้าจอนะครับ
อ่าประมาณนี้ อืม
เหมือนกับที่เราเห็นวอลนี่แหละ
ใช
เราจะมาพับวอลมันก็ไม่ใช่เรื่อง
่ มันก็แตก
แต่ล่าสุดนี้ครับ ตัวจอ โอ แอล อี ดี จะสามารถพับได้
พับได้
อ้าวละสิ ไปลองดูกันหน่อยครับ
ใช่ค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากจะแบกของใหญ่ๆแล้วก็น้ำหนักเยอะๆนะคะ
อ่า
นี่คือแท็บเล็ตที่สามารถพับได้ค่ะเพราะว่าเนี่ยเฮ้ยโค้งมนนะคะ
อุ้ยดูสิครับ อ่า
แล้วก็แบบ จริงๆเราพัฒนามาจาก iPhone หรือเปล่า ที่ iPhone มันโค้งได้ อันนี้ไม่ใช่
มันมันเคยมีพวกข่าวที่เขาปล่อยออกมาเป็นภาพแบบสามมิตินะครับว่าจอ
อ่า ค่ะ
iPhone ในอนาคตมันจะยืดขยายได้ หน้าจอม้วน
อืม
หน้าจอบางหรือบางทีเป็นเหมือนแผ่นใส
อ่า อ่า
แต่นี่ครับคือสิ่งที่ได้มีการนำเสนอออกมา อันนี้คือหน้าจอ
ใช่ค่ะ
โอ แอล อี ดี จริง ๆ ใช่ไหมฮะ ไม่ใช่แบบว่าฉายอะไรลงไปนะ
อืม ไม่ใช่เขาบอกว่านี่ของจริงแล้วนี่คะที่พัฒนามาแล้วนะคะ
อ๋อ
เป็นของบริษัทญี่ปุ่นค่ะ ชื่อว่าบริษัท Semiconductor Energy Laboratory นะคะหรือชื่อย่อย่อว่า
ครับ
เอสอีแอล
โอ้โหเท่มาก
Co แอล ที ดีค่ะ
อ่า
บริษัทนี้มีผลงานในการสร้างอุปกรณ์โค้งงอได้
ครับ
นับตั้งแต่แผงโซลาร์เซลล์ไปจนถึงแผงวงจรไฟฟ้าและผลงานล่าสุดคือตัวนี้เลยค่ะแท็บเล็ต
อ่า ครับ
โอ แอล อี ดี หน้าจอ แปดจุดเจ็ด นิ้วค่ะ แสดงผลได้ที่ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พีความหนาแน่นของพิกเซลนะคะอยู่ที่
ครับ
สองร้อย ห้าสิบสี่ พี พี ไอจุดเด่นของมันค่ะ
อืม
อย่างที่เห็นเลยคือสามารถพับได้ สาม ส่วนคือไม่ใช่พับครึ่งนะคะพี่อาม
ครับ อ่า
สามส่วนเลยนะก็คือเวลาเก็บก็จะเหลือเพียงแค่หนึ่งในสามก็คือดูจากภาพเนี่ยจะเห็น
โอ้โห ครับ
คือหมายความว่าขนาดน่าจะประมาณว่าเท่าโน้ตได้ไหม
เออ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 
ซัมซุงโน้ตได้เลยนะ
ครับ
คือเล็กลงมากเลยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะ touch screen หรือว่าจิ้มจอได้จึ๊กจึ๊กจึ๊กเหมือนโทรศัพท์หรือว่าเหมือนคอมพิวเตอร์ทั่วไปเลยอืม
อื ม เฮ้ยน่าสนใจนะ อ่าอ่ะนี่ก็มาจากทางเว็บไซต์ โอ แอล อี ดี เน็ต ดอท คอมนั่นเองนะครับอ่ะถ้ามีจริงนะให้คุณซีเขานำมาโชว์ให้ดูกันจะได้พับเห็นๆกันเลย
ใช่ค่ะ แน่นอน ใช่ อยากได้เลยอ่ะ
ดีนะ อนาคตเวลาเรานั่งเล่นเวลาแบบจะนอนนอนอ่านหนังสือเงี้ยฮะพวก electronic book นะ
อืมอืมค่ะ อ๋อพับ
พาดลงมานี่เหมือนหนังสือพิมพ์เลยนะปิดหน้าเลยอย่างนี้เลยนะ
<laughs> แล้วถ้าหล่นนะคะ ตาแตก
ก็หล่นก็อาจจะนะ
<laughs> ไม่ดีนะอ่ะอ่ะ
อืม
ไปกันเรื่องอื่นดีกว่า เรื่องของบลูทูธบ้างดีไหมคะ
ครับผมจะ
บนสมาร์ทโฟนอ่ะยังไงเอ่ย
อืม จะดีขนาดไหนครับทางว่าเราสามารถใช้งานโทรศัพท์มือถือของเราซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นแล้วจริงๆนะครับแล้วก็เป็นการใช้งานผ่านสัญญาณที่เรียกกันว่าบลูทูธในการสั่งเปิดปิดไม่ว่าจะเป็นเปิดปิดรั้วประตูบ้านส่วนของกรอนล็อกต่างๆอ้าวจัดให้ครับไม่ว่าจะเป็นส่วนของกุญแจห้องครับที่จะเปิดได้ด้วยบลูทูธจากสมาร์ทโฟนของคุณนะครับตอนนี้เนี่ยมีโรงแรมที่นำวิธีการเหล่านี้ไปใช้บริการแล้วประมาณสิบแห่งด้วยกันนะครับเนื่องจากว่าแท่งกุญแจของโรงแรมแบบเดิมๆมักพบปัญหาสูญหายง่ายครับและแน่นอนหลายคนชอบเก็บคีย์การ์ด
อืม เลิศนะ อ๋อแน่นอนค่ะ
นะครับเขาก็เลยมองว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นเขาก็ใส่นะครับตัวข้อมูลต่างๆไว้ในตัวสมาร์ทโฟนครับแล้วก็ทางทางแขกนะครับที่เข้าพักใช้ตัวสมาร์ทโฟนในการไปตืดเพื่อยืนยัน
อืม ค่ะ อือฮึ
identity หรือว่าความเป็นตัวบุคคลเจ้าของห้องนี่คือโรงแรมในเครือยักษ์ใหญ่นะครับเป็นโรงแรมแล้วก็รีสอร์ทอย่างเครือ
ค่ะ
Starwood นั่นเองนะครับ
โอ้
ก็มีการปรับปรุงครับแล้วก็คาดว่าจะมีการเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพื่อการใช้งานที่ง่ายนะครับแต่ขณะเดียวกันต้องมีการลงทะเบียนทางด้านโทรศัพท์นะครับสมาร์ทโฟนผ่านระบบ One Time Setup ครับแล้วก็จะมีตัว
ค่ะ
notification คอยเด้งขึ้นมาบอกเราว่าคุณสามารถใช้ได้เมื่อไหร่
อืม
นะครับแล้วก็จะมีการเลือกใช้งานเป็น keyless โปรแกรมครับ
ค่ะ
พอเลือกแล้วเนี่ยมาถึงปั๊บคุณก็ไม่ต้องเสียเวลากรอกเอกสารเพราะคุณเหมือนกับ register แล้วว่าคุณอยู่ห้องไหนคุณก็สามารถเอามือถือเนี่ยมาโชว์ตืดที่หน้า
อืม
front หรือว่า desk ของโรงแรมได้เลยจากนั้นก็แค่ตรวจสอบว่าอ่ะอยู่ห้องอะไรอีกทีนึง
ค่ะ
แล้วก็ยืนยันตัวตนแล้วก็ขึ้นไปเลย
อืม
คุณก็จะมีกุญแจหน้าห้องเข้าได้เลย
อืม ดูง่ายนะคะแต่ว่าถ้าแบตหมดทำไงล่ะคะพี่อาร์มขา
นะฮะ หน้าห้องน่าจะมีตัว external เสียบให้นะฮะ
พกคีย์การ์ดง่ายกว่าไหมคะ
ก็เขาแก้ปัญหาไงนะฮะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเพื่อความปลอดภัยด้วย
อ่าโอเค อืม
นะครับก็คือถ้าเราจะให้ใครเข้าห้องเราก็ต้องให้มือถือเขาไว้
อืม แล้วถ้ามือถือหาย
ก็หายครับ
<laughs> อ่าก็เป็นเรื่องดีๆเขาค่อยๆพัฒนากันไปนั่นเองนะคะเรื่องของความปลอดภัยก็พัฒนาในเรื่องของนวัตกรรมมาหลายตัวเหมือนกัน
อ่า อืม
ล่าสุดมีอุปกรณ์ที่เรียกว่าเป็นการตรวจจับสัญญาณว่าใครบุกรุกเข้าบ้านเราหรือไม่ค่ะ
อ้าว
พัฒนาขึ้นมานะคะ เรียกว่าโคคูนนั่นเองนะคะ
ครับ
ก็เป็นอุปกรณ์ที่ลูกทรงกลมเมื่อสักครู่เห็นไหมคะ คือคล้ายกับลูกเทนนิสเนี่ยแหละ แต่ว่าใส่เอาไว้ในบ้านเพราะว่าจะใส่เทคโนโลยีที่เรียกว่าซับซาวมาให้ด้วย
ครับ อ่า
ตรวจจับการเคลื่อนไหวในห้องต่างๆ โดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้เซ็นเซอร์ติดไว้หลายตัวในทุกห้องอ่านี่เนาะ
สามารถ
อืม
นั่งลอยๆไปได้มันเหมือนไวเลสเลย
ใช่ใช่แล้ว คือเมื่อก่อนอาจจะมีใช่ไหมแต่ว่าอาจจะต้องติดเยอะไงติดห้องน้ำห้องนอนติดหลายๆตัว
ครับ
นี่เขาบอกมานี่เลยตัวเดียวตั้งปุ๊บ
อืม โอ้โห
สามารถจับได้เลยนะคะ หลักการทำงานก็ง่าย
อ่า
ๆเลยค่ะเอาไปวางไว้ในห้อง
ครับ
จากนั้นก็เชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือนะคะแล้วมันเขาบอกว่าเขาเนี่ยฉลาดมาก
ครับผม อ่าอ่าอ่า
จะไม่ใช่แบบว่า มีสัตว์เลี้ยงโผล่มาแล้วก็ตืดตืดตืดเตือนไม่ใช่นะเขาจับได้หมดเลยว่าอันไหนเป็นน้องหมาน้องแมว
ไม่ใช่
เพราะว่าจะมาพร้อมกับกล้องมุมกว้างเก็บภาพชัดระดับ
ครับ
เอช ดี
โอ้โหนี่ชัดมาก
แล้วก็เก็บภาพไว้ได้ด้วยนะคะ ในโหมด Night Vision ก็คือกลางคืนเนี่ยก็มองเห็นเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็จะมีซับซาวไมโครโฟน ตรวจจับเสียงต่างๆ มีลำโพง แล้วก็ไซเรนแจ้งเตือน รวมถึงการเชื่อมต่อ Wi-Fi
ครับ
แล้วก็มีหลอด แอล อี ดี แล้วก็เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิด้วย อุ้ยตายแล้วทำไมทำได้เยอะขนาดนี้
อืม โอ้ดีนะผมว่าเนี่ยน่าจะเอาไปใช้งานได้จริงนะฮะไม่ว่าจะเป็นพ่อบ้านแม่บ้านนี่เผลอๆแม่บ้านตั้งเอาไว้นี่พ่อบ้านชวนเพื่อนมาปาร์ตี้ไม่ได้เลยนะฮะ
อืม อืม ใช่ ค่ะ <laughs>
โดนจับภาพเป็นหลักฐานหมดเลย
ค่ะก็เหมือนเป็นคือพัฒนาระหว่างกล้องวงจรปิดกับอุปกรณ์เซ็นเซอร์เนาะคือรวมทุกอย่างเอาไว้อ่ะน่าสนใจ
นะครับ แต่ดีนะดีนะ ครับ อ่า ส่วนถ้า มีโจรหรือขโมยเข้ามา
ค่ะ
วันนี้โจรขโมยก็จะรู้แล้วว่าอย่าลืมหยิบไปด้วย
<laughs>
มาน่าจะขายได้
คือหยิบไอ้ลูกนี้ไปด้วยอ่ะแต่เขาบอกว่ายังอยู่ในระหว่างการพัฒนาระดมทุนอยู่ที่เว็บ
อืม ครับ
Indiegogo นั่นเองนะคะราคาขายตอนนี้ประมาณ
ครับผม
สองร้อยสี่สิบเก้า เหรียญ
อืม
หรือว่าบ้านเราก็คือประมาณ แปดพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ
อ่ะเดี๋ยวไปลองทำบ้างดีกว่านะฮะจะได้มาสนุกสนุกกันแบบคนไทยนี่แหละครับพูดถึงคนไทยกันแล้วครับวันนี้เรามีตัวหุ่นนักชิมที่จะมานำเสนอกันด้วยครับโดยการพัฒนาของนักวิจัยไทยครับกับไทย
อ่ะลองดูนะ ใช่ค่ะ
Delicious เป็นสกู๊ปพิเศษมาฝากกันครับ
เชิญค่ะ
หลายคนเวลาที่เดินทางเข้าร้านอาหารไทยในต่างประเทศพบว่าบางร้านรสชาติจะไม่ค่อยคุ้นลิ้นเหมือนที่เคยกิน เพราะเชฟเป็นคนต่างชาติขาดความเข้าใจอาหารไทย ก็เลยเป็นที่มาของโครงการไทย Delicious ภายใต้แนวคิดที่ชื่อว่าครัวไทยสู่ครัวโลก สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติเขาไปจับมือหน่วยงานทั้งภาครัฐและก็เอกชนค่ะ มาช่วยการกำหนดมาตรฐานอาหารไทย โดยนำความรู้เรื่องวิทยาศาสตร์และก็เทคโนโลยีเนี่ยมาประยุกต์ใช้ ไม่ว่าร้านไหนใครทำก็ต้องรสชาติเดียวกันเป๊ะหนึ่งในสิ่งประดิษฐ์สำคัญของโครงการนี้คืออะไรรู้ไหมคะ นี่เลยค่ะ e-Delicious หุ่นนักชิมเครื่องแรกของโลกที่พัฒนาขึ้นโดยคนไทย บอกได้เลยว่าอาหารจานนี้อร่อยตามมาตรฐานอาหารไทยหรือเปล่าหูยากนะคะทำหุ่นยนต์ที่ลิ้มรสได้เนี่ย
ซึ่งเมื่อก่อนนะครับเราใช้ พ่อครัวนะครับหรือนักชิมอาหารนะครับเป็นผู้ที่จะบ่งบอกว่ารสชาติอาหารเนี่ยอร่อยหรือไม่อร่อยนี่นะครับได้กี่ดาวนี้เป็นต้นนะครับซึ่งนักชิมอาหารเนี่ยครับก็ยอมรับนะครับว่าเมื่ออายุมากขึ้นนะครับลิ้นหรือประสาทสัมผัสต่างๆนี่นะครับก็อาจจะเสื่อมลงหน่อยนึงนะครับทำให้การชิมรสชาติต่างๆเนี่ยไม่แน่นอนนะครับพูดง่ายๆคือไม่เสถียรซึ่งเท่าที่ผ่านมานะครับเราต้องใช้เชฟที่เก่งนะครับและมีคณะกรรมการที่จะต้องมาตรวจสอบนะครับและมาชิมละพูดง่ายๆนะครับว่ามาตรฐานรสชาติของอาหารนี้ละได้มาตรฐานอาหารไทยนะครับ
เครื่องนี้เขามีลิ้นอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ เอาไว้วัดรสชาติได้ทั้งเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดและอูมามิเหมือนลิ้นคน จากการวัดเคมีไฟฟ้าในอาหารค่ะ เขาบอกมาเป็นหน่วยมาตรฐานที่ต่างชาติก็ต้องเข้าใจ และนอกจากลิ้นอิเล็กทรอนิกส์แล้ว ยังมีจมูก อิเล็กทรอนิกส์เอาไว้สูดกลิ่น ด้วยหัวเซ็นเซอร์วัดก๊าซ สิบหก หัว ไวไม่แพ้จมูกคนเลยค่ะ บอกได้เลยว่าใช้เครื่องปรุงอาหารไทยครบหรือเปล่า โอ้โห จมูกไวสุดๆ
ปกติเวลาเราตรวจวัดรสชาติเนี่ยเราก็จะต้องตรวจวัดทั้งกลิ่นแล้วก็รสแต่ว่าระหว่างที่ทานอาหารไปเนี่ยกลิ่นหรือว่าสารหอมระเหยเนี่ยมันก็จะขึ้นไปยังโพรงจมูกของเราแล้วก็ทำให้ประสาทการรับกลิ่นของเราเนี่ยรับรู้รสชาติไปด้วยตัวจมูกอิเล็กทรอนิกส์ตรงนี้เนี่ยคือจะเป็นส่วนที่เอาสารหอมระเหยนะครับของอาหารเนี่ยขึ้นไปแล้วก็เข้าไปในตัวระบบวัดที่จะมีแก๊สเซนเซอร์เนี่ยทั้งหมดสิบหกตัวตัวสัญญาณไฟฟ้าที่ได้จากตัวจมูกอิเล็กทรอนิกส์ตรงนี้เนี่ยเราเอาเข้าไปในส่วนของตัวคอมพิวเตอร์นะครับคือ ซี พี ยู ที่จะมีตัวซอฟต์แวร์หัวเซ็นเซอร์อันแรกก็จะเป็นหัวเซ็นเซอร์วัดความเปรี้ยวนะครับรสชาติอีกสามรสที่จะมาวัดด้วยตัวเทคนิคของเคมีไฟฟ้าแบบที่เป็น screen printed เราเอาตัวสารเคมีที่จะทำปฏิกิริยากับตัวที่เราต้องการจะวัดมาฉาบลงบนตัวแผ่นอิเล็กโทรด พี วี ซี นะครับตัวหัววัดอีกหัวหนึ่งที่จะเป็นหัววัดสำหรับในส่วนของความหวานนะครับทั้งหมดนี้เนี่ยท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันก็จะเข้าไปในส่วนของตัวสมองมีการประมวลผลเทียบในส่วนของที่เป็นตัวรสชาติแล้วก็กลิ่นเทียบกับตัวอย่างอ้างอิงคือเราสามารถที่จะเก็บในฐานข้อมูลเนี่ยได้เยอะมากนะฮะคือแปลว่าถ้ายิ่งมันได้ทดสอบหรือว่าได้จำได้เรียนรู้เนี่ยยิ่งมากมันก็จะยิ่งฉลาดมากขึ้นเรื่อยๆ
ขั้นตอนทั้งหมดนี้จะเสร็จแค่ภายในเวลา สามสิบ นาทีเท่านั้น ส่วนอาหารที่วัดได้ก็มีทั้งต้มยำ น้ำข้นน้ำใสมัสมั่นผัดไทย แต่ถ้าเพิ่มฐานข้อมูลเข้าไปก็สามารถตรวจสอบรสชาติอาหารชนิดใหม่ๆได้อยู่นะคะ เป็นไงฝีมือคนไทยไปไกลระดับสากลค่ะ
เอาละครับนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับโดยคนไทยของเราน่าสนใจนะฮะ
อืม ใช่แล้ว
ก็สามารถส่งคันเข้ามาเพิ่มเติมกันได้นะครับจากทางสวทชนั่นเองนะครับอ่ะ
อืมค่ะ
เดี๋ยวช่วงนี้เราพักสักครู่นึงก่อนดีกว่าเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับน้องสาวคนเก่งของเรา
อืมน้องฝ้ายมารออยู่แล้วนะคะกับช่วงเช็คอินค่ะ